ดีค่ะสวัสดีอีกหนึ่งคู่นะคะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวไบร์ทไบร์ทเหรอคะเนี่ย
ใบสูง
ไม่ใช่ครับ
ใครอะคะ
ชื่อเฟิร์สค่ะ เป็นคู่เต้นของเนทเองซึ่งเป็นนักกีฬา
ตายละ ซึ่งหน่วยก้านแล้วดู
หน่วยก้านดีมากๆค่ะ
จริงแล้วเนสละกระดูกเหรอคะวันนี้
โอ้ยหนูตัวเตี้ยมากเลยทีเดียวต้องพึ่งพาอาศัยเขาค่ะให้เขา
ค่ะแต่ว่า เต็มที่แน่นอนวันนี้
เต็มที่ค่ะใช่
ค่ะ เป็นไงบ้างน้องเฟิร์สได้มาปะทะกับเนส ซึ่งอาจจะได้ดูนางโชว์บ้างอะไรเงี้ย
<laughs> ก็ดีครับแบบไปเร็วดีครับแบบต่อท่าอะไรอย่างนี้ได้เร็วแบบจำได้เร็วอะไรอย่างเงี้ย
เอาไปเลยอะไรเงี้ย
เปล่าพี่ถามว่าน่ารักไหม
อ๋อ
อ๋อ <laughs> ก็ก็น่ารักครับ
แซวเล่น
อย่าอย่าอย่าโอเค
ค่ะ ใครเป็นพี่กันเนี่ย
อายุเท่ากันค่ะ
อายุเท่ากันแต่ตัวเขาสูงสูง
ใช่ สูงมากเลยทำไมสูงขนาดนี้ก็ไม่รู้ใช่
เออค่ะเนสล่ะคะความพร้อมตอนนี้ก่อนขึ้นเวที
ก็โอเคค่ะ เพราะว่า เขาเต้นเก่งอยู่แล้ว
เป๊ะนะ
ใช่คือผู้ชายจะเป็นคนนำอยู่แล้วค่ะ การเต้นลีลาศก็เลย
อ่า
จะรู้สึกว่าเรามีคนนำทางแล้ว
อ่า
คือถ้าเราจะผิดเนี่ยเขาก็จะพาเรากลับมา
อ๋อ
เออจะคือยังไงจะจะไม่ให้ผิดดีกว่าเป็นเป็นที่ดีที่สุดค่ะ ก็จะเต็มที่ค่ะ ใช่เพราะว่าอุตส่าห์ซ้อมมาแต่ว่าถึงแม้ว่าเวลาซ้อมจะ
น้อยนิดนึง
น้อยนิดหน่อยใช่แต่ก็เต็มที่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะแต่เราก็เต็มที่มาก ค่ะแต่ดูหน่วยก้านแล้วเฟิร์สน่าจะมีช็อตยกอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
อ๋อมีแน่นอนครับต้องติดตาม
มี เหวี่ยงออกนอกสนามเลย
อ่า
พุ่งฟาดอะไรเงี้ยอ๋อ
โอ้โห ขนาดนั้นเลย่ค่ะวันนี้ก็เต็มที่
ใช ค่ะต้องรอติดตาม ใช่ค่ะ
ค่ะรู้สึกไงบ้างคะเป็นงานระดับชาติแล้วก็โอ้โหคนเยอะมากวันนี้ตื่นเต้นไหมเอ่ย
ก็ ยัง
เขาชินไหมอ่ะ
ก็ก็ ก็ รู้สึกชินแต่มันเคยเต้นมาแล้วก็รู้สึกชินแต่แบบมาเจออย่างนี้ก็ตื่นเต้นบ้างนะ
อ่า ค่ะ
เจอแบบไม่ค่อยเจอคนดูนานแล้วครับอย่างเงี้ยครับ
เนาะคนแบบเต็มพอเลย
ใช่
ใช่ค่ะ
ส่วนเนสก็แน่นอน
ของเนท ตื่นเต้นมากพี่แจ๊คเพราะว่างานนี้เนี่ยใหญ่กว่าครั้งที่แล้วอีกที่พี่แจ๊คเคยไปดูใช่ค่ะ แล้วก็คือครั้งนี้เราได้จับคู่กับนักเต้นจริง ๆ ด้วย คือเราจะต้องไม่ให้ผิดเลยคือมันจะดีที่สุดแล้วก็ในสนามเนี่ยเต้นกันแค่อยู่ประมาณกี่คู่นะห้าคู่เอง
อ่าคู่ที่โชว์
ใช่คือโชว์ค่ะ แต่ดีที่ไม่ได้แข่งก็จะโชว์ให้เต็มที่ที่สุดค่ะใช่
ค่ะ เต็มที่นะคะแล้วก็ปิดท้ายจริงๆโชว์สักหนึ่งสเต็ปได้ไหมคะ
โอ้โหได้ได้ไหม
เขาโชว์ทุกคู่เลยนะบอก
อ๋อเหรอ
ได้ครับได้
มาเลยบอก
โอเค ได้ได้ได้ค่ะได้
หนึ่งสองสามอ่ะ
เอาท่าไหน
Three, four and one, two, three, four and one, two and three, four and one, two and three and four and one, two and three, four and one, two, three, four and one, two, three, four and one, two, three, four and one.
โอ้โอ้โอ้ ไปไหนแล้วคะเนี่ยกิโลเมตรที่แปดแล้ว
มันจะไปไกลกว่านี้ค่ะ
เออ ค่ะเดี๋ยวจะรอเชียร์รอเชียร์สู้เขานะคะ
ใช่ค่ะเอา สู้ค่ะ
นะเมื่อกี้ไม่ใช่ใบนะ first
เฟิร์สค่ะ
เฟิร์สครับ
อ้าวค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ตามยังไงช่องเก้านี่ไง
สองอันไง
สองรายการ วันนี้เขาจะ